ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทำคลิปก็ไม่ต้องใส่ใจคุณแม่มากนะคะในเรื่องของฟันที่จะเหยินออกมานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้จัดฟันอยู่ วันนี้นะคะเมี่ยงก็จะแต่งหน้าในแบบที่ตามใจเมี่ยงแล้วกันเนาะ ใครที่จะสะดวกแต่งตามก็แต่ง ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็แล้วแต่ วันนี้เนี่ยเมี่ยงจะใช้ตัวนี้นะคะมิซูริ
มิ
ตัวนี้นะคะเป็นกันแดดหรือว่าเป็นตัว CC ครีมนะคะแบบว่าสัญชาติญี่ปุ่นอารมณ์นั้นนะคะ เปิดออกมาทาไปเลยทาไปที่หน้า กันแดดตัวมิสซูริตัวนี้นะคะ เป็นตัว CC ครีมปกปิดริ้วรอยได้ดีมากๆ และที่สำคัญนะคะ ใครบอกว่าเฮ้ยใช้ตัวไหนมาแล้วแบบว่าเฮ้ยพี่เมี่ยงเกิดอุดตันเป็นสิวง่ายมาก ขอบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไม่อุดตันแล้วก็ไม่เป็นสิวเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ผิวใครที่ไม่ได้เป็นสิวใช้ได้ไหมตอบเลยว่าใช้ได้นะคะ เพราะว่าปกปิดดีงามนะคะ แล้วก็คนแพ้ง่ายเนี่ยใช้แล้วสวยงามไปด้วยอะ ลุคนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากที่จะแต่งตามนะคะ งานผิวสิวไม่ขึ้นก็ลองดูนะคะมิสซูรินะคะ CC ครีมตัวนี้เป็นเหมือนกันแดดด้วย แล้วก็บำรุงด้วยแล้วก็ปกปิดที่สำคัญนะคะ ไม่อุดตันเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย ลองไปหาใช้ดูนะ